เอ๊อ้ายเลาไปไสน้อ เลาคือนัดว่าให้มา สิมาหาน้อมื้อนี้คือมิดซีรีอยู่ มาเหลียวลัดทางก็บ่ทันได้เห็นอยู่ไปทางไหนน้ออ้ายเอ้ย
เนี่ย มันติดผัวข่อยมันมีท้องนี่เดี๋ยวนี้เจ้าจะข่อยจังไหนเอ้ยเจ้าฮักข่อยเอาเจ้าวางแผนซอยข่อยดู เจ้าต้องวางแผนซอยข่อยซอยข่อยบ่ยอมนี่พี่
เอา ก็ไปเว้ากับมันดีๆ
มันบ่หนีกันบ่ได้ดอกพี่แพ้ว
ไปเว้าลองเบิ่ง ถ้ามันตกลง
มันเอาผัวข่อยไปหลายมือแล้ว
ถ้ามันตกลงคืนให้เฮาไปเว้าลอง
มันจะเคลื่อนบ่คนมันมึนนะเสียมันไอ้สาวดอยนี่ยายแพ้ว
เอาก็เว้า สาวดอยก็ตามเว้าลองดูมันบ่ตกลงเฮา
ขึ้นไปหามันดิ
ขึ้นไปหามันลองเบิ่ง
ไป
ไป
ไปพี่แพ้วไปขอพูดจักหมอง บ้านมันนี่ยังก็มาอุบาทพะโล้เสีย
บ้านนี้ยังมาหกไม่เหี้ยแท้
โอ้ยก็ย้อนผัวกูหลงกูไหลแหละแม่มันอยู่จังสี่สิ
โอ้ยบ้านหกบ้านเหี้ยปานนี้ก็มาหลงไหลเขา
บัดโถนั่นน่ะพี่แพ้วเกือบมีอยู่
อ้าว
นั่งเจอ
เกิดไม่ยังอยู่จังซี่ โอ้ยตายโอ้ยตาย
เฮ้ยโอ้พี่แพ้วมาพี่แพ้วขึ้นได้ป่ะมา
ได้ปะเนาะบัดนี้กู
มา
โอ้ย ไอ้เอ้ย
มันอยู่ว่าทั้งฟ้าทั้งสวรรค์บ่
โอ้ย
ขึ้นได้บ่ได้เอ้ย มันว่ากายอยู่ทั้งฟ้าดอกมันนี่คอยไปน้ำมันเบิ่ง มากลับบ้านกลับซอง
เออ เป็นยากแท้
มา
บ้านนี้ยังมาอยู่
จ้าจับอันเนี้ย
ในเทิง
ก็ย้อนมาเล่นของนี่เนี่ยมาเล่นของนะก็รู้อยู่
โอ้ ยละโอ้ยบ้านนี้ยังมาเป็นเฮ็ดอยู่สูงแท้
มา
โอ้ยกูจะตกแล้วกู บ้านอยู่สูงปานนี้ย่านกูตก
เนี่ยมันอยู่แถวนี่แหละนั่นน่ะมันดำๆน่ะเสียดำๆน่ะมันคนดอยมันมักนงสีมีใหญ่
เด้
แต่อีโตนข่อยอีหยังนั่นแหละ
ไปเว้าน้ำมันไปเว้าน้ำมันตกลงกัน คันมันบ่ยอมตกลงเฮาจังค่อยเฮ็ดไปยังอื่น
<laughs> วางแผนนี่
วางแผนเหรอเฮ้ย
ละ
จ้าว่าจังไดค่ะ
ผัวใหญ่ไหมบอ
เอ้าผัวเจ้ามันผู้ใดล่ะพี่
ผัวข่อยไม่ได้เด็ด
เอาอันบ่เอ้าผัวเจ้าชื่อว่าเด็ดเตี่ย
อันไม่หยังเนี่ย จ้าไม่หยังเนี่ยท้องหยังเนี่ย
อัน ก็มีลูกเอาคอยท้องเขาท้องเขาพ่อเด็ดนั่นล่ะ
ท้องก็ไผ่ ขอขึ้นจ้า
นะ
เฮาลูกผู้หญิงน้ำกัน
โอ้ยเจ้าจะขอขึ้นถอเจ้าเหลือตนคนนี้คอยท้องแล้ว
บ่ได้ข่อยก็มีลูกคือกันอยู่บ้านน่ะ
มัน คอยสิบ่มีพ่อของลูก
เจ้าบ่รู้แต่ว่าผัวข่อยเจ้าขึ้นไปเฮ็ดจังซี่
ข้อยก็บ่รู้แล้วแล้วก็บ่ได้บอกข้อยว่าเรามีเมียแหม
เลิกกับเขาแล้วก็แล้ว
เอาอันนี้มันผู้ใดเราคือสิมาตีข่อย
ไม่ได้ตีดอกเขามาเป็นพยานซื่อ
เอาตี เอาเป็นพยานอย่างเราคือสิแจ้งก็เจ้าแท้
พอสิตีมุ่งซื้อดอกยุ่ง
ว่าแจ้งแล้ว ขอนะ ขอกับลูกผู้หญิงน้ำกันน่ะ
อัน เฮ้ยอย่าวางสันจังซี่เถอะใหญ่ อัน
มาเอาออกดิ
น้องกระท้อง ไปออกจังไหนมันใหญ่แล้วมันเอาออกบ่ได้แล้ว
บ่ออกสิ
ค่อยเว้ากันค่อยเว้ากันค่อยเว้ากัน
สองสาม พี่แพ้วข่อยบ่ได้ตั้งใจ
เป็นแบบพามันตาย
ข่อยบ่ได้ตั้งใจ
พามันตายเขาความคิดกับบัดนี้เขาสิรีอยู่ไส
พี่แพ้วไปเบิ่ง มันท้องอ่ะ
เอาแล้ว
บ่ได้เด็กจับได้แล้วขาข่อยเด้
เทิงท้องพร้อมบัดนี้
พี่แพ้วเจ้าต้องซอยก่อนนะพี่แพ้วเจ้าต้องซอยก่อน
คนฆ่าม่านอยู่ค่ะฆ่าเขาตายเห็นไงล่ะที
พี่แพ้ว
ฮะฆ่าเขาตายเห็นจังไหนมาทุบเขาลงคักแท้
ข่อยบ่ได้ตั้งใจมันเป็นแบบไหน
ไป
พี่แพ้วต้องซอยก่อนเด้อ พี่แพ้ว พี่แพ้ว พี่แพ้วไม่ได้ตั้งใจ พี่แพ้ว
โอ้ย
พี่ แพ้วข่อยบ่ได้ตั้งใจ
เขาตายอีหลีตัวเนี่ยสีเสียจังไหนบัดนี้
ไม่ได้ตั้งใจพี่แพ้วพี่แพ้วต้องซอยข่อยพี่แพ้วต้องซอยข่อยนะพี่แพ้วข่อยจะมาเอาจบกับพี่ข่อยจะมาอยู่ได้
เขาตาย ไปเอาประตูมาไป
พี่แพ้วต้องซอยข่อยนะพี่แพ้ว
ฝัง เออไป เอาประตูมา ฝัง
ซอยข่อย
เอา
ต้องซอยนะ
ตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆ ไปจักอยู่กันมันเฮ็ดเป็นติ
พี่แพ้วต้องซอยข่อยนะ
จักได้แล้ว
เฮ็ดจังไหน
เฮ็ดเขาตกลงมาแล้วก็ยะ
เฮ็ดจังไหน เฮ็ดจังไหนเอ้ยกัน
มันสิแล้ว เดี๋ยวบางหน้าก็เป็นตาย่านแล้วฮะเนี่ยข้าไปหลอกกูเฮ็ดจังไดเนาะบัดเนี้ย ขุด ขุดเร็วๆขุดเร็วๆขุดเร็วๆกูทั้งย่านเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เป็นตาย่านกระดอกกระเดียมึง
พี่แพ้ว
เออ เออ เออ
พี่แพ้วข่อยกินบ่ได้นอนบ่หลับนะพี่แพ้ว พี่แพ้ว
ตามหวนดอกมันเผาผังมันเร็วล่ะ
ความมันหยังในต้นในโตข่อยยามไปใส่กับเบิ่งแน่มื้อนี้กับพี่แพ้วเลียดพุ่นน่ะพี่แพ้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะแม่พี่แพ้ว แม่หยังข่อยก็เฮ็ดมาหันข่อยก็ล้ม ข่อยนอนบ่ได้กินบ่หลับเลย
เฮาก็อย่าเฮ็ดผิดปกติ
ข่อย พี่แพ้วว่าข่อยคือคนบ้าบ่พี่แพ้วข่อยบ้าแล้วดิ
อย่าผิดปกติถ้าเขาถามหาเขาสิมาตรวจเฮา
เขาจะได้แล้วว่าสิไปหาเมียแล้วมื้ออื่นนี่ว่าซั่นสิเอามาคุยกันว่าซั่นพี่แพ้ว ข้าบ่เห็นเมียล่ะ
มันบ่เห็นก็ถือว่าสูญหายไปตัว
แม่นบ่พี่แพ้ว
นะ
ข่อยเด็ดเราเป็นคนบ่ยอมคนนี้ คันเราสูญขึ้นมานี่ มันต้องมีเบาะแสดิพี่แพ้วเขาฝังเขาก็ไปฝังไว้ใกล้โพดก็ขึ้นก็ฝันบ่ดีมื้อนี้มื้อที่สามนี้ยายแพ้ว
เอามันก็สั่นเนาะ สิไปฝังไว้ไสมันก็สั่นตกใจเนาะ
มื้อนี้มื้อที่สามนี้ยายแพ้วเขาว่ามื้อที่สอง มันสิบัวมันตายไหมพี่แพ้วมื้อแรกเขาสินอนได้บ่
โอ้ ว่ามันตายอ๋อของข้ามันมาหลอกเขาก็เป็นตาย้านเด้ล่ะเป็นจังไดล่ะ อยู่ในท้องกลมมันเนาะ
มันถอพี่แพ้ว ข่อยก็บ่ได้เจตนาพี่แพ้ว
สิไปกวาดเบิ่งไหม
มื้อนี้มันพาวัดมันตายมื้อนี้3มื้อพอดีพี่แพ้วเพิ่นว่าไปธรรมดาพี่แพ้ว3มื้อน่ะ
เว้ย
มันพระพร้อมแม่พี่แพ้ว
เอาไปบ่ได้ดอกเขาสิผิดสังเกต
บอกเฮาก็ไปเบิ่งอยู่ไกลอยู่พี่แพ้วย่ำเข้าย่ำขึ้นเพิ่นว่าหมาหอนหมาโอ้พี่แพ้วป้าพี่แพ้ว
ไปเบิ่งว่ามีแนวกวาดบ่ว่าติ
จ้าถ้ามันเหม็นมาข้าเพื่อเย็บไปเห็นแล้วพี่แพ้วป้า
ไป
แล้ว
ไม่ยา
ตาพาแล้ว
มันแม่นบ่มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆมันแม่นบ่
แล้วมันจะมาเพื่อนแล้ว แล้ว
เบิ่งใกล้ๆมันแม่นบ่น่ะ
มันขึ้น
คือหยังอ่ะ
แล้ว
โอ๊ะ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 
พี่แพ้ว